ปี 2025 การเดินทางด้วยรถไฟในประเทศไทย ได้พลิกโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะ SRT Express ชั้น 2 ที่กลายเป็นประสบการณ์การเดินทางที่ผสมผสานความสะดวกสบายหรูหรา และเทคโนโลยีทันสมัยไว้ในขบวนเดียวจุดเด่น ที่ทำให้หลายคนต้องพูดถึงคือห้องโดยสารที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดมีทั้งความเป็นส่วนตัวและกลิ่นอายของโรงแรมระดับ 5 ดาวที่จะทำให้คุณลืมภาพเดิมๆของการนั่งรถไฟไปได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อพักผ่อน หรือการเดินทางเพื่อธุรกิจ SRT Express ก็ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวห้องโดยสารระดับพรีเมียม SRT Express ชั้น 2 ปี 2025 มา พร้อมห้องโดยสารแบบแคปซูล ที่มีฉากกั้นเป็นสัดส่วนมีม่านทึบแสง เพื่อความเป็นส่วนตัวภายในแต่ละช่องมีที่นอนกว้างขวาง พร้อมฟูกหนานุ่มหมอนคุณภาพดีและผ้าห่มแบบโรงแรมห้องโดยสารทั้งหมดติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิแยกแต่ละโซนทำให้ตลอดการเดินทางทั้งคืน รู้สึกเย็นสบายไม่อึดอัด ไฟหัวเตียงแบบเลดปรับระดับได้ และมีพอร์ตชาร์จ USB ปลั๊กไฟครบทุกเตียง บริเวณทางเดินถูกออกแบบให้กว้างขึ้น เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนไหวมีที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ด้านบน และยังมีระบบกล้องวงจรปิดภายในตู้โดยสารเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินอีกหนึ่งจุดที่หลายคนประทับใจคือห้องน้ำบน SRT Express ที่ถูกออกแบบใหม่หมดจดมีทั้งห้องน้ำแบบตะวันตกและห้องน้ำแบบนั่งยองแยกโซนเปียกและแห้งพร้อมระบบกดชำระอัตโนมัติและน้ำอุ่นสำหรับล้างมือพื้นที่ในห้องน้ำกว้างพอให้ขยับตัวได้อย่างสะดวก ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาด เพราะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยตลอดเส้นทาง ในบางขบวนยังมีห้องอาบน้ำแบบมินิที่สามารถใช้บริการได้ โดยมีค่าบริการเล็กน้อย ถือเป็นทางเลือกสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความสดชื่นก่อนถึงปลายทางหากคุณเคยรู้สึกว่าการกินข้าวบนรถไฟเป็นเรื่องยาก ตอนนี้คุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ เพราะ SRT Express ปี 2025 มาพร้อมบริการอาหารที่เทียบเท่าโรงแรมหรูมีเมนูให้เลือกหลากหลายทั้งไทย และนานาชาติ สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันในมือถือแล้ว รอเสิร์ฟถึงที่นั่งได้เลย อาหารทุกจานผ่านการคัดเลือกจากเชฟมืออาชีพปรุงใหม่ สดสะอาด และยังมีเครื่องดื่มให้เลือกมากมายทั้งร้อน และเย็นไม่ว่าจะเป็นกาแฟสดชาไทย น้ำผลไม้ หรือน้ำแร่พรีเมียมสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดด้านอาหาร ก็สามารถระบุเมนูพิเศษล่วงหน้าได้การนอนบนรถไฟ SRT Express ชั้น 2 ปี 2025 ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือ ประสบการณ์การพักผ่อนเคลื่อนที่ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรม 5 ดาวความเงียบสงบภายในขบวนเสียงล้อรถไฟเบาๆที่กล่อมให้หลับสบาย และการบริการที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดทำให้การเดินทางผ่านราตรีกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ ไม่ว่าจะเป็นนักเดินทางเดี่ยวคู่รัก หรือครอบครัวการเลือก SRT Express ชั้น 2 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดสำหรับการเดินทางไกลในประเทศไทย และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าระบบรางไทยได้ก้าวข้ามสู่ยุคใหม่ ที่เทียบชั้น มาตรฐานสากล